นี่ ก็ฝันด้วยฝันด้วยนะครับหลังจากที่ได้เลขตัวนี้ตั้งแต่ฝันเนาะ
ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชค
ฝันว่าปู่มาย้ำ นะครับ
น้องพารวยนะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปฟังของฝันของลุงเดียวนะครับ
วันนี้บรรยากาศสดๆเลยนะคะท่านผู้ชมเป็นเวลาบ่ายสองนะคะท่านผู้ชม ฝนตกแดดออกนะคะ มาถึงเนี่ยฝนตกเลยนะคะท่านผู้ชม ปู่ท่านบอกว่า ปู่มาพรมน้ำมนต์ให้แล้วนะคะ ก็ขอให้งวดนี้เข้าตรงๆนะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าเลขทูบนะคะ จุดได้หกสี่สองนะคะท่านผู้ชมมาหกสองนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ รับชมจากจังหวัดไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะท่านผู้ชม ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพาเดี๋ยวเราไปฟังแนวทางความฝันของคุณพ่อกันเลยนะคะ
มนต์ พ่อปู่ย่า เป็นสักครั้งเถอะ
อืม
ปู่ย่า
ครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้าเลขทูบนะพ่อเนาะ
ใช่
เข้าหกสอง นะครับ
ในทูป
ก็คือคุณพ่อเนี่ยได้นำเลขทูบเนี่ยไปบูชาไว้เป็นจำนวนหนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์ใช่
นะครับอืมก็เลยว่าวันนี้มาอัปเดตล่าสุดแต่ว่าของคุณพ่อเนี่ยได้ต่องวดไปแล้วใช่ไหมพ่อเป็นความฝันเนาะ
อ๋อนั้นฝัน
ครับครับ
ฝันมีผู้ชายพูดไอ้หกหนึ่งห้านะ
ที่นี่ ครับ ครับครับ แล้วก็มาตรงกับที่แอดมินได้ยินด้วย
ใช่กา
การร้องบอกเก้าหนึ่งห้าเนาะ
ใช่กา
ตอนแรกบอกเอาวะเอาวะเอาวะ พอทีนี้แอดมินก็เลยถามว่าไอ้เอาวะเอาวะนี่เอาตัวไหนมันก็บินมาอยู่ตรงหัวมันก็บอกเก้าห้าเก้าห้าเก้าห้าอย่างเงี้ยครับ ก็เลยว่ามาตรงกันกับที่พ่อฝันพอดีเนาะพ่อเนาะ
ใช่
ครับผม
ตรงกันเลย
ครับ อืมทีนี้อันที่ว่าปู่ท่านนี่บอกว่าอยากได้อ่างน้ำตอนนี้คุณพ่อได้แล้วใช่ไหมครับอ่างน้ำ
ใช่ ใช่ ซื้อเขาได้ซื้อมาแล้ว
อืม โอ้ครับมีทั้ง
ซื้อมาถวายแล้วทีนี้ก็จะได้ใส่น้ำมาอย่างนี้แหละให้เต็มอยู่ประมาณนี้แหละอย่างนี้แหละตลอด
นี่นะคะ ค่ะ
อืมครับผม
เอามาถ้าเห็นมันต่ำลงนั้นก็เอามาใส่เอาไว้
อ๋ออ่างน้ำเนาะ
มันจะได้เติมเต็ม อะไรมันก็จะได้เต็มละทีนี้สมความปรารถนาละทีนี้
ค่ะ
อืมครับ
อืม ทีนี้มันก็จะได้ละสิ่งนี้อืม
อืมครับ ความหมายของปู่ท่านนี่ก็คือว่าอยากให้มันเต็มตลอด
ใช่เห็นเต็มตลอดไม่ให้มี ข้อผิดพลาดอ่ะ
เวลาได้กิน
ขาดเหลือขาดอะไรใช่มันตรงให้มันเต็มไปเลยเต็มปริ่มตลอด
ครับ ครับ เวลาได้กินก็กินเต็มนะพ่อเนาะไม่ต้องกิน
ใช่
ค่ะ
ครึ่งนะครับท่านผู้ชม
ใช่ใช่นั่นแหละ
กินเต็ม อืมครับ
<coughs> อย่างนั้นแหละปู่ท่านบอกมาอย่างนั้น
ครับอันนี้ก็เลยว่าอันแอดมินในส่วนตัวก็อยากจะช่วยค่าผลไม้พ่อเนาะเป็นจำนวนห้าร้อยบาทสมทบทุนเนาะเป็นอันนี้เป็นของแอดมินเองนะครับผมเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วยคุณพ่อห้าร้อยบาทนะครับคุณพ่อจะเอาไปซื้อ
อ๋อโสปติโยสังถ้าพูดง่ายๆก็โสปติโยสังก็ ซื้อเอามาซื้อถวายปู่ย่านั่นแหละผล
ค่ะ
ครับถวายปู่ย่า
หมากรากไม้นี่แหละ
ผลไม้เนาะ
ครับ
วันที่ว่าจะมาทำพิธีอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละ
ค่ะ
ครับจะได้ผลไม้มาถวายปู่ย่าเนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่ผลไม้
ครับ อืม
ไม้สีเราก็ไม่ต้องซื้อว่าทำเองเนาะ
ครับครับพ่อ
ค่ะ
หัดทำ
ครับสาธุครับ
อ๋อสาธุอายุวันโนสุขังพลังแหละ
สาธุค่ะ
ครับ
ปู่ย่าท่านก็รับรู้แล้วแหละ
ครับผม
ด้วยอำนาจบารมีของท่านน่ะ
ครับ
สิ่งเหล่านี้แหละเป็นเขาเรียกว่าเป็นนามสัมปรายนามกสีเปเตยวตานาคายโยสัมมนมะ อุปติกายานาคาโสปติโยอหังวันทานังกัตตยาสีโลภควาตายะนามนามะกายนางหันตวาติ เขาเรียกผู้มีสติมีปัญญาแล้วสิ่งนั้นแหละเขาเรียกจะมีโชคมีลาภเขาเรียกอะไรเพราะความหมายคือโชคลาภเพราะอะไรหนึ่งการที่ให้อ่ะให้โดยที่เรารู้ว่าสิ่งนี้มีสัมปรายนามาสีคือให้โดยที่ยังไม่มีการตอบแทนเข้าใจไหมที่เราให้ปรารถนาสิ่งจะดีอ่ะ
ครับพ่อ ครับ ครับพ่อ
บางคนมันจะแตกต่างกันคือหนึ่งได้ถึงจะให้
อืมครับ
อืมค่ะ
อันนี้ให้ก่อนที่จะได้นะมันแตกต่างกันอยู่สองอย่างนะ
ครับ ครับพ่อ
<coughs> การให้ เนี่ยเขาถึงบอกว่าการที่เราให้บูชาสิ่งเหล่านี้นะเป็นการยัสสปูเรกายนามะกายนางหันตวาติ คือเมื่อเราให้แล้วสิ่งที่เราให้เราปรารถนาทำบุญกับปู่กับย่าเนี่ยเพราะสิ่งนี้เราให้ปรารถนาเดี๋ยวผลตอบแทนก็เราก็จะได้รับแล้วก็ไวด้วย
ส
อืมก็
เนี่ย
า
คือ
กับองค์ปู่องค์ย่าเนี่ย
ธุค่ะพ่อ
สาธุครับก็คือก่อนที่เราจะเป็นผู้รับเราต้องเป็นผู้ให้ก่อนใช่ไหมพ่อ
เนี่ย ใช่โสปติโยสัง ส่วนมากจะมีแต่เมื่อได้แล้วจะทำ
ครับพ่อ
เนี่ยมันจะแตกต่างกันโยโยตังยะมโนเกโยสีเนี่ย
ถ้าเป็นอย่างนั้น อืมถ้าเป็นอย่างนั้นกว่ามันจะได้มันก็ยากเนาะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่ <coughs> นี่แหละท่านก็จะมองดูดูอยู่มองดูอยู่ว่าสิ่งนี้มันเกิดเพราะอะไรมันเป็นอะไรยังไงอย่างนี้แหละ
ครับพ่อ
เพราะการที่ท่านบอกว่าเมื่อ <coughs> เมื่อถึงเวลาถ้าท่านให้นะโสปติโยปรยนามะกยสี ถ้าให้แล้วไม่มีปรยนามะกัตยาวตัง คือตรงนะ ทีนี้ก็ขอให้ตรง
อืม ครับพ่อ
ก็ขอภาวนาบอกกับท่านองค์ปู่องค์ย่าว่าถ้าจะเข้างวดนี้ก็ให้เข้าตรงๆเลยทั้งสามตัวทั้งสองตัวให้เขาเรียกว่าให้สัมมนาเกยาวตะยสัง
อื มครับ ครับ
<coughs> คือให้เขาได้รู้ไปว่าทั่วทั่วไปเลยให้ได้รู้เลยว่าอ๋อสิ่งเหล่านี้มันมีจริงจริงๆหรืออะไรลักษณะอย่างเงี้ย
ครับ ครับพ่อ
ฮะ ตรงนี้มันมีสิ่งอย่างนี้จริงๆหรืออะไรลักษณะแบบนี้แหละ
ครับ เปิดให้เขาได้รู้ได้รับเห็นนะพ่อเนาะ
ใช่ให้เขาได้รู้ไปเลยทีนี้นั่นแหละจะขอท่านบอกท่านอย่างนี้แหละ
ครับ อืมแต่ท่านก็ตั้งใจจะให้ใช่ไหมพ่อ
อืม ท่านจะให้อยู่แล้วแหละ
พ่อออกพรรษาแล้วเนาะ
ยังไงท่านก็ให้ใช่ออกพรรษาแล้วเมื่อออกพรรษาแล้วในการที่ท่านบอกว่าสัมมนาเมกตาวตาวรายนามะอันสังกลยสีปัตติโย เขาเรียกว่าการที่จะทำอะไรโยกย้ายเขาเรียกเหมือนโยกย้ายถ่ายสิ่งทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งของในวิมุตตโยเกโยสังของท่านนะนะ
ครับ
พอมันเป็นกายานของท่านท่านทำปริยนามัตตัสสการโรเตโยวสีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่สามารถที่จะรู้ด้วยว่าท่านทำอะไรใช่ไหมเพราะเป็นกายทิพย์กายานของท่าน
ครับ
แต่เมื่อเมื่อเวลาท่านทำแล้วคือมันเป็นปริยนามะคือมันอยู่ในช่วงที่ออกพรรษาจากท่านปฏิบัติแล้วท่านจะแสดงกายทิพย์กายานแบบไหนก็ได้อย่างเงี้ยเข้าใจไหมอิทธิฤทธิ์ของท่านท่านจะ
อืมครับ ครับครับพ่อ
ถ้าพูดง่ายๆท่านจะเนรมิตอะไรก็ได้ท่านจะสร้างแบบไหนก็ได้ที่จะให้เราเห็นที่จะให้เรารู้นะนะ
อืมก็คือว่าท่านจะทำ อืม ครับครับ
นี่แหละเนี่ย
ก็คือจะทำยังไงก็ได้ให้เรารู้
ใช่นั่นแหละ
อืมครับ
<coughs> ท่านต้องให้เรารู้แน่นอนน่ะนี่
ครับ
เราถึงจะรับรู้ได้โดยที่ตรงๆโดยที่จริงเนี่ย
ครับ ครับพ่อ ครับทีนี้ก็เลยว่าเนาะ เราก็จะทำในลักษณะเหมือนงวดที่ผ่านมาใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่
ก็อาจจะได้นำเลขธูปเนาะ ให้คุณพ่อเนี่ยเอาไปบูชานะครับเอาไปบูชาที่หิ้งพระเพราะว่าคุณพ่อน้องเนี่ยสวดมนต์ทุกวันใช่ไหมพ่อ
ใช่ ใช่สวดเช้าสวดเย็นสวดเช้าสวดเย็นทุกวัน
อืมครับ ครับ
นั่งสมาธิสวดมนต์เช้าเย็นเช้าเย็นอย่างนี้แหละ
ครับครับ
ตีสี่ครึ่งก็เอาละลุกละสวดมนต์ละ
ครับ ครับ
เป็นอย่างนี้ทุกวัน
ครับ
มันเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วเนาะอืม
อืมค่ะ
อืมครับ
พอมันเคยอย่างนี้มันก็ต้องอย่างนี้
ครับ เหมือนแบบเราเอาเลขธูปไปบูชาไว้ที่หิ้งพระเนี่ยมันส่งผลดีต่อเรายังไงพ่อ
ใช่ การที่ว่า <coughs> ส่งผลดีอย่างไรเพราะหนึ่งการสกตะเวตาคือท่านปู่ท่านย่าบอกว่าการที่เราจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภน่ะเมื่อเราไม่รู้ว่าโอ้อันนี้ก็ไม่รู้อันนั้นก็ไม่รู้ว่าธูป ธูปมันเยอะแยะใช่ไหมแต่เนี่ยมันจะเป็นนิเขาเรียกว่าอัตโนมัติโดยการที่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ข้างในนะมันคืออะไร
ครับพ่อ ครับพ่อ
เอออยู่ข้างในธูปนะนะว่ามันเป็นเลขอะไรเราก็ไม่สามารถรู้ได้แต่ที่นี้พอจะรู้ได้ก็เพราะว่าหนึ่งเรามีสกตะเวตายสีคือท่านจะส่งผ่านมาให้เราได้รู้
ครับ อ๋อ
นะพอท่านส่งผ่านมารู้นี่แหละสิ่งนี้แหละนะเออมันมันใช่นะมันใช่นะใช่นะอะไรเงี้ยเดี๋ยวท่านก็ส่งมาแล้วท่านก็ส่งผ่านมาให้เรารู้เพราะเรารู้จากจิตเนาะ
ครับ ครับ
ท่านส่งมาเรารู้ว่าอ๋อนี่แหละมันเป็นอย่างนี้
ครับ
พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็เนี่ยพรของท่านเมื่อเราขอพรสิ่งที่เราขอท่านพรอันอันอย่างเงี้ยขอพรอันประเสริฐหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเราอธิษฐานขอพรท่านขอให้พรที่เราขอนะขอให้ท่านส่งกลับมาคืนส่งกลับมาให้สำเร็จดังที่เราขอท่านนะนะ
อืม อ๋อ
ค่ะ
นี่อ่ะเนี่ยนะนะ
ครับพ่อ
นี่
ครับครับครับ
พอท่านรับรู้เราตลอดอยู่แล้วเราขออย่างไรเรานั่นอย่างไร
อ๋อครับ ครับครับ
เมื่อท่านประทานพรมาให้จริงๆเต็มๆสิ่งนั้นมันก็จะปรมัตเถวโตคือเป็นสัจจะคือความจริงเลยทีนี้
ครับพ่อ
นั่นแหละมันจะอยู่ในธูปนี่แหละ
อืม ครับ
เนี่ยอย่างนี้แหละ
ก็คือว่างวดนี้ก็จะเอาธูปไปบูชาไว้เหมือนเดิมนะพ่อเนาะ
ใช่
แต่ว่าจะบูชาไว้กี่วันดีครับพ่อรอบนี้
ก็ดูดูแต่ว่าจะ มันมันมันถ้าวันถ้าวันพฤหัสมันเร็วไหม
ก็คือว่า
พฤหัสที่จะถึงมันมีมันได้กับวันพฤหัสกับวันเสาร์ที่จะจุดมันมีได้อยู่สองวันเนี่ย
น่าจะต้องเป็นวัน น่าจะต้องเป็นวันเสาร์นะพ่อเนาะ
ใช่ เพราะวันสองวันแค่นั้นแหละที่ท่านให้ทำพิธีคือวันพฤหัสกับวันเสาร์
อ๋อ ทำพิธีขอจุดได้เฉพาะวันพฤหัสและวันเสาร์
ใช่ เนี่ย
อืมครับ
เราจะเอาวันไหนแค่นั้นนะ
ครับ อาจจะต้องได้เป็นวันเสาร์เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าวันพฤหัสรู้สึกว่าแอดมินจะน่าน่าจะมาไม่ทัน
นะ
นะครับ
มีอยู่สองวันใช่
ค่ะ
ครับ
ไม่งั้นก็เป็นวันเสาร์ถ้า
วันเสาร์
ครับ
วันเสาร์มันก็เจ็ดวันอีกแหละครบรอบ
ครับ ครับ
ครบเจ็ดวันพอดี
เจ็ดวัน
อืม
เนาะค่ะ
อีก
ครบเจ็ดวันพอดีเหมือนงวดก่อนนะพ่อเนาะ
ใช่เหมือนกับก่อนอีกใช่เจ็ดวันวันนี้วันอาวันเสาร์วันเสาร์หรือวันอาทิตย์
ครับผม ครับวันนี้วันอาทิตย์เนาะ
วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ
ใช่มันก็พอดีครบรอบ
ครับ
โทรศัพท์มัน
อีกใช่
แต่แต่ท่านผู้ชมแอดมินที่เข้ามาแล้วนะครับผมเนาะอย่าเพิ่งหนีจากกันไปไหนนะครับวันนี้เนี่ยมี เอฟ ซี เดินทางมาหาคุณพ่อที่วังเนาะ
อ๋อใช่
ค่ะ
แล้วก็มาจุดเลขที่เลขเลขธูปอะเลขเลขธูปเสียงเอาไว้
ใช่
มีเลขธูปด้วยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยแอดมินจะพาไปดูเลขธูปที่มี เอฟ ซี เนี่ยมาดูตำรากับพ่อใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วจุดธูปขอปู่ขอย่าเอาไว้เนาะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเกิดปาฏิหาริย์อีกแล้วใช่ไหมพ่อ
ใช่ ใช่
แต่ว่า
ปู่ปู่ปู่พูดไว้ก่อนก่อนที่จะจุดนะนะ
อ๋อครับ
ไอ้ที่ว่าจุดนะแต่แต่แต่ปู่พูดเอาไว้แค่ตัวเดียวก็ไม่รู้เราก็เอาท่านได้พูดอย่างนั้นก็พูดตามที่ท่านว่าเนาะท่านบอกถ้าจุดมาเนี่ยมีห้าอยู่หนึ่งตัวนะได้ดอกธูปเนี่ย
ครับพ่อ ครับ
เราก็ไม่รู้
อ๋อ
<laughs> ถ้าเกิดมันไม่มีจริงเนี่ยโอ้ก็ปู่จะโกหกหรือเปล่าอะไรใช่ไหมเราก็
ค่ะ
ครับ
ปู่
ค่ะ
พ่อ
ปู่ให้เราพูดอย่าง
ครับผม
แบบส่งมาอย่างนี้เราก็พูดไปอย่างนั้นแหละก็พูดอย่างที่เรารู้เนาะเรารู้อย่างนี้เราก็พูดบอกเขาว่าเอาไปดูได้ถ้าจุดนี้มันจะมีเลขห้าอยู่หนึ่งตัว
ครับ ครับ
ค่ะ
พอท่านบอกมาอย่างนั้นเนาะ
ครับ ครับ
เออพอจุดแล้วมันก็มีจริงๆเอ้าจะหาว่าโกหกก็ไม่ได้ท่านยังไม่ได้โกหกเราเลยมันจริงเราก็
อืม
ปรากฏว่ามี
ว่าอย่างนี้
ค่ะ
จริง
มันก็มี
อืม
ๆมีเลขห้าจริง
จริงๆนี่แหละใช่มันมีเลขห้าจริงๆเอ้า นี่แหละถึงว่าเอ้าทำไมเนี่ยทำไมท่านรู้แต่เราไม่สามารถรู้ได้
ๆครับ
มันอยู่ในธูปทำไมท่านรู้ท่านเห็นก็นั่นแหละ
แต่ที่แอดมินชอบแต่ที่แอดมินชอบนะพ่อ
มันเป็นทิพย์ อ่า
หนึ่งห้ามันตรงกันกับที่พ่อฝันว่ามีผู้ชายมาบอก
ใช่
ค่ะ
หกหนึ่งห้า
ใช่
แล้วก็ตรงกับที่แอดมินได้ยินอีกามาบอกเนาะ
ใช่
แอดมินมารออยู่นี่แหละมารอวันนั้นคุณพ่อมาช้ากว่าแอดมินเนาะแอดมินมารอประมาณประมาณยี่สิบนาที
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ได้ยินอีการ้องเอาวะเอาวะ
นั่นแหละ
พออีกพอแต่เอาวะเอาวะปั๊บแอดมินก็เลยถามว่าเอาวะนะเอาตัวไหนวะ
อืม
อีกามันก็เลยบอกเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้า นี่แหละครับผมที่ว่าชอบหนึ่งห้าเนี่ยมันตรงกันสามที่เลย
อ่า
ค่ะ
ใช่
เออนี่แหละแอดมินชอบหนึ่งห้านี่มาจุดธูปได้เลขหนึ่งห้าอีกแล้วพ่อ
อืม
ใช่นะมันแปลกกันว่ะ
เออมันแปลกนะครับท่าน
ค่ะ
แล้วอีกตัวหนึ่งไม่รู้ด้วยเป็นรูปเป็นเลขอะไรนะตัวนั่นนะ
ผู้ชม
อ๋อ ตัวกลางไม่ชัดใช่ไหมคะพ่อ
ไม่ชัดให้เห็น
อืม
อืม
ด้วยมันก็เห็นมา
ครับว่าแต่
ค่ะ
อย่างนั้นนะ <laughs> มัน
ถ้าว่าเป็นเลขเก้านี่ใช่เลย
อ่ะมันก็เป็นใช่มันก็เห็น
ค่ะ
ครับ
เป็นสองตัวด้วยมันก็
ครับ
อ่ะอีกตัวนั้นก็ไม่รู้เป็นเลขอะไร
อ่าครับ
มันก็แปลก
ครับทีนี้ก็เลยว่าจะให้คุณพ่อเนี่ยหยิบเลขธูปเอาไปเสี่ยงไว้นะพ่อเนาะเอาไปขอ
ค่ะ
ใช่
โชคขอลาภปู่อ่ะพ่อครับเดี๋ยวให้ให้พ่อไปดู
<coughs> สาธุสาธุสัพพโรเกโยปรมัตถตาพุทธเวโตมหันทาวยาวตะจงมาสัมมนามาเกยาสีพัตสาพุทธนาเมเกโยตังภควา หัสการโรเทวตาจงมาสัมมนามากายสังอิทิโยวหังเวตเวตาวุฒรยนามะจงมาสัมมนามายานามะอัญเชิญสัมปรยนามะจงอัสการโรเตวสีตัสการโรตัง ให้มาเป็นพญานามากายนาคายโยสัมมนามากายานังคันตยาสีจงอัสการโรเตยวสังปัตตรายานามะอุปติโยวหังวันทายโยกโยสีนิมิตวันโตนังภควายโยปโรเตโยสะสัตตยาตังภควายโยติ อืม ขอพรปู่แล้วให้ได้ทั้งสามตัวสองตัวเลย
ส
ค่ะ
เนี่ยธูปดอกนี้แหุละ
าธ
สาธุค่ะ
ทีเนี้ย
ดอกเดียวใช่ไหมพ่อ
เนี่ยดอกนี้แหละให้ได้ทั้งสามตัวสองตัวสักครั้งที่ปู่ย่า
อืม ในในในคุณคุณพ่อโชว์ให้อัน เอฟ ซี ดูนะครับในกล้องอืม
เนี่ย อืมแล้วก็ดูเนี่ย
ก็คือว่าจะเอา
ดอกนี้แหละ
ครับพ่อ
อืม
จะมาจุดกันวันเสาร์นะพ่อเนาะ
ใช่วันเสาร์
เพราะว่าจะเอาไป
ใช่ทำพิธีขอพรท่านทุกวันทุกคืนเนี่ยเจ็ดวันหนึ่งอาทิตย์
ครับ ครับ สวดมนต์เนาะพ่อเนาะ
สวดมนต์ขอพรท่านอยู่ในให้ธูปดอกนี้เป็นความจริง
ครับ ครับ ครับ
เป็น
กระดานเนาะ
ด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของท่านขอให้เป็นความจริงเนี่ยดอกนี้แหละ
ครับ
ค่ะ
งวดก่อนก็อย่างนี้แหละพ่อออกเลขธูปเลยนะพ่อเนาะหกสองนะครับท่านผู้ชม
เนี่ย ทีนี้
งวดก่อนก็ทำในลักษณะเดียวกัน
อืม ท่านให้ทำอย่างนี้ก็ทำตามท่านอย่างนี้
อืมปู่ท่านบอกให้ทำอย่างนี้นะพ่อเนาะ
อืม
ครับ ครับทีนี้ขออนุญาตถามคุณพ่อหน่อยครับ ที่ว่าคุณพ่อเนี่ยเอาหกหนึ่งห้าแล้วก็เก้าหนึ่งห้านี่ไปเสี่ยงแล้วที่ว่าคุณพ่อฝันว่าปู่มาย้ำสองคืนซ้อนเนี่ยฝันในลักษณะไหนครับพ่อ
อ๋ออืมอืมไอ้ที่ฝันนิมิตมันมันนิมิตเกี่ยวมันมันมันมองดูแล้วมันไม่ใช่เกี่ยวเลขเลขเลขเก้าหนึ่งห้าหรือว่า เก้าหนึ่งห้าหรือหกหนึ่งห้านะเลขนี้มันจะเกี่ยวกับข้างล่าง
ครับ อ๋อ
เป็นเลขล่าง
อ๋อครับพ่อ
ใช่เป็นเลขล่างสองคืนก็ฝันแบบเดียวกันเลยเป๊ะเหมือนกันเลย
อื
นิมิตทั้งสองคืน
ม ครับ
เหมือนเหมือนบอกเป็นตัวเลขมันแต่แต่ถ้าตีปริศนามันก็จะเป็นแบบตัวเลขเลยแหละสองคืน
อืมครับพ่อ อืมแต่ว่าในความฝันนี่ใครเป็นคนมาบอกพ่อ
ไม่มีใครแต่ไปเห็นแบบนี้
อ๋อครับ
ก็คล้ายๆที่ที่ว่า ไม่ไม่ไม่มีใครบอกเดินไปเดินไปเองอืมเดินไปแล้วเห็น
เหมือนไปเห็นเหมือนเห็น เหมือนเห็นกุ้งอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่อันนี้เดินไปไปเห็นปลาแต่ปลาไม่มีปลาเป็นสักตัว
ครับ ปลาไม่มีปลาเป็น
มีแต่ปลาตัวสีแดงเขาเรียกปลาอะไร ปลาทับทิม
อ๋ออ๋อปลาปลาทับทิม
อ๋อค่ะ
ใช่
สีแดง
ตายหมดเลยลอยตายเต็มไปหมดเลย
อืม
ลอยลอยตายในน้ำปลาทับทิมมีแต่สีแดงลอยตายเต็มในสระนั้นอ่ะ
อ๋อ อืม ปลา อ๋
ค่ะ
เราก็โหทำไมตายเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยเนี่ยปลาลอยตายนะ
อ ครับพ่อ
เนี่ยนิมิต
อืมครับ
คืนแรกพอคืนที่สองนิมิตอีก
ครับพ่อ
นี่ก็ปลาอีก แต่มหึมาเลยปลาตัวนี้ใครเห็นกลัวหมด
อืม อ๋อครับ
แต่นี่ตัวเดียวตายตัวเดียว
ตายตัวเดียว
ใช่แต่ก็ประมาณปลาตัวนี้ก็โอ้โห เท่าเท่าต้นไม้ต้นนี้ละมั้งเนี่ยต้นนั้น
อ๋อครับ
อืมตัวใหญ่มากนะคะ
อ๋อ
นอนตายในน้ำใช่ไหมพ่อ
ใช่
อ๋อครับผม
อ่าอันนี้ตายให้เห็นเห็นเลยเราก็ว่าโหใหญ่ขนาดนี้คนกินทั้งหมู่บ้านก็ยังกินไม่หมดเราว่าอย่างนี้เนาะปลาตัวนี้นะทำไมมันใหญ่เกินมันใหญ่ขนาดนี้
อืม อ๋อครับ
นะแต่มันตายนั่นแหละ
หรือว่างวดนี้จะไม่หนีศูนย์นะพ่อเนาะ
นะถ้าศูนย์เนี่ยมาข้างล่างเลยไม่ไปไหนถ้าศูนย์มาก็มาอยู่ข้างล่างนั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
ถ้าตีง่ายๆนี่ปลาก็เป็นแปดเนาะค่ะ
ใช่ใช่
ศูนย์ก็เป็นศูนย์อยู่แล้วนะคะท่านผู้ชม
ใช่ เนี่ยมีแค่เท่านี้
ครับ
จะเป็นเลขล่างบอกได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างนี้เพราะมันอยู่ข้างต่ำ
อืม เหมือนที่คุณพ่อฝันในงวดที่ผ่านมาเนาะ
อันนี้คือนิมิต
ที่ ฝันว่าอันผีนั่นขึ้นรถมอไซค์แล้วก็เดินอ้อมหลุมศพตัวเอง
ใช่อ้อมหลุมศพศูนย์
ก็มีศูนย์แต่ว่าเราก็ตีไม่ถูกนะพ่อเนาะไม่คิดว่าจะเป็นศูนย์ศูนย์นะครับท่านผู้ชม
ใช่ ใช่ แต่นี้คนตายอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นปลา
ใช่ปะ
อันนี้เป็นปลา
ครับ อืม
ปลาตายจริงๆเลยคืนแรกยังเป็นปลาปลาสีแดงตายลอยเต็มน้ำไปหมด
ครับพ่อ ครับพ่อ ครับ ก็คือมันไม่ได้เกี่ยวกันกับหกหนึ่งห้าหรือว่าเก้าหนึ่งห้าใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่ ใช่เหมือนเหมือนจะเหมือนจะบอกเน้นๆมาให้ก่อนว่านี่คือข้างล่างนะอย่างนี้นะ
อืม
ความหมายคือมันต่ำมันอยู่ข้างล่างมันสระเนาะ
อ๋อ ครับ ครับพ่อ
มองไปสระมันลึกอย่างนี้มองไปมันก็ ตายลอยเต็ม
อืมครับ
มีแต่ปลาสีแดง
ครับ
ตายจนโอ้โหเต็มไม่หมดว่างั้นเถอะถ้าพูดง่ายๆก็ตายนี่มันก็ต้องศูนย์แหละเราก็ว่าอย่างนั้นเนาะ
อืม ครับครับพ่อ
มันตายเยอะมากเหลือเกินแต่ครั้งหลังพอคืนหลังมาไม่แค่ตัวเดียว
อืมครับ ครับ
แต่เราแต่พอเห็นอย่างนี้มันใหญ่เกินแล้วเราก็เลยพูดว่าโอ้โหตายตัวเดียวนะกินหมดทั้งหมู่บ้านยังกินปลาตัวนี้ไม่หมดนะว่าอย่างนี้เหมือนถ้าว่า
อื ม
<laughs> ให้โชคลาภก็คงจะ
ครับ
ให้ตัวเดียวแล้วก็กินกันไม่หมดนะ
ค่ะ
อื
เนี่ยบางทีเราก็มาตีปริศนาแบบนี้เหมือนกันนะเพราะมันใหญ่ปลาอะไรมันใหญ่ขนาดนี้
ม ครับครับพ่อ ครับ
โอ้ยตัวเดียวจะกินยังไง
ครับ
หมู่บ้านหนึ่งก็กินไม่หมดหรอกใหญ่ขนาดนี้เราก็ว่าอย่างนั้น
ครับพ่อ
แต่ก็มีแค่ตัวเดียวด้วยปลา
อืมแต่รู้แต่ว่าตายสองรอบเลย
<laughs> ใช่ตายสองรอบเนี่ยที่ได้นิมิตมาสองครั้ง
ครับ แล้วก็
นี่แหละ
เอฟ ซี นี่มาจุดได้หนึ่งศูนย์ห้าใช่ไหมพ่อ
ก็ไม่รู้ว่าตัวนั้นมันคือเลขอะไร
ตัวกลางนี่มองไม่ค่อยชัดเนาะ
ตัวกลางไม่ชัดนะคะ
ใช่มันไม่ค่อยชัดก็เลยไม่รู้หรอก
มองดีๆเหมือนศูนย์แล้วไม่ก็เหมือนเก้านะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ถ้าเก้าก็ตรงกับที่แอดมินได้ยินเลย
ใช่ ใช่ ใช่
หนึ่งเก้าห้าคุณพ่อก็หกหนึ่งห้า
ใช่แต่เลขหนึ่งกับเลขห้านั่นนะมันชัดเจ๋วเนาะ
หนึ่งเก้าห้าชัดเจน
ใช่แต่ตัวกลางเนี่ยไม่รู้
อืมครับส่วนตัวนี่คุณพ่อตีเป็นตัวไหนครับที่ว่าฝันว่าปลาตายนี่พ่อ
ถ้าตีตรงๆก็แปดศูนย์เลยแหละ
ตัวเดียวเลยใช่ไหมพ่อ
ตัวเดียวเท่านี้แหละ
อ๋อ
ปลาเอาตัวอื่นเป็นไม่ได้หรอกเพราะปลามันก็แปดเนาะจะไม่รู้จะไป
สีแดง
ตียังไงปลาก็แปดตายมันก็ศูนย์แต่มันสองคืนติดกันแต่คืนแรกก็เยอะ
อืมครับ
มีแต่ปลาตัวสีแดง
อืม ครับ
ตายเต็มไปหมดแต่คืนที่สองเนี่ยมันเป็นปริศนาเหมือนกันแหละแต่ทีนี้นะมันตัวเดียว
อืม ครับพ่อ
เราก็เลยเราเลยพูดว่าโอ้ปลาตัวเดียวเนาะ กินทั้งหมู่บ้านบ้านใหญ่ๆหมู่บ้านหนึ่งนะก็กินแค่ตัวนี้ก็กินไม่หมดหรอกเออเนี่ยพอมันตัวเดียวมันใหญ่มากใหญ่จนน่ากลัวเลยปลาตัวนี้เราก็เลยว่าเอ้า
อืมครับ ครับ ครับ ครับ
บางทีก็จะมาตีปริศนาว่าปลาตัวเดียวหรือว่าท่านจะให้หวยตัวเดียวแล้วก็ถูกกัน ไม่หวาดไม่ไหวกินกันยังไงก็กินกันไม่หมดหรอวะหรืออะไรเพราะมันตัวใหญ่แล้วว่าอย่างนี้แต่ปลาตัวนี้มันก็ตายแล้วนะไอ้ตัวใหญ่เนี่ยตัวเดียวเนี่ยใช่
อื มครับ ครับพ่อ ครับ ครับ แต่ว่าที่พ่อฝันเนี่ยพ่อเอาเลขหกหนึ่งห้ากับเก้าหนึ่งห้าไปเสี่ยงแต่ไม่ได้ฝันเกี่ยวเลย
เนี่ย ใช่ ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวกันนี่เลยมันเกี่ยวกับสองคืนติดต่อกันเลยคืนแรกปลา
อืมครับ ครับพ่อ
คืนที่สองก็ปลาแต่ปลาตัวใหญ่แล้วก็มีตัวเดียว
ครับ ครับพ่อ
นอนตายขวงลำอยู่เลย พอไปเห็นก็แทบช็อกก็ใหญ่ขนาดนี้แล้วว่าโอ้
อืม ครับ ครับพ่อ
เอาคนทั้งหมู่บ้านหรือว่ามาเอาไปกินหรือว่าจะเอามันยังไงขึ้นมาได้มันใหญ่ขนาดนี้นั่นแหละก็ว่านะนะเพราะความใหญ่ของมันโอ้โหใหญ่มาก
ครับ <chuckles> ครับ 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 อืมครับทีนี้
นี่แหละที่นิมิต
ทีนี้ก็รอแต่เลขธูป
ใช่ใช่
เดี๋ยววันเสาร์เราจะมาขอเนาะพ่อเนาะ
รอแต่เลขธูปแล้วค่อยดูว่าท่านจะเปิดนิมิตมาแบบไหนอะไรอย่างแบบไหนอย่างนี้แหละนิมิต
ทำพิธีขอ ครับ
เดี๋ยวท่านก็ค่อยจะค่อยเขาเรียกว่าค่อย ค่อยเปิดให้เรารู้เรื่อยๆทีละนิดทีละนิดมาเรื่อยๆแหละ
ครับ ครับ ก็ปู่ท่านนี่ได้ของสมหวังเหมือนที่ปู่ต้องการแล้ว
ใช่ ใช่ตอนนี้มันเต็มแล้วก็เรียกว่ามันเต็มเต็มเปี่ยมนะเต็มเต็มตลอดเลยอย่างนี้
นะครับ อืม ครับ
นั่นแหละ
ถือว่าได้น้ำเต็มอยู่ตลอดเนาะ
ใช่น้ำเต็มอยู่ตลอดมันไม่ขาดตกบกพร่องแล้วทีนี้มันเต็มอิ่มเลยเต็มตลอดของท่าน
ครับ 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 ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับท่านผู้ชมที่ร่วมบุญกันมาด้วยนะพ่อเนาะ
ใช่ใช่มีใช่มีคน
ก็ขอให้ได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับ
สองสองคนแหละคนหนึ่งอยู่ใต้ อยู
ค่ะ
่ สุราษฎร์ธานี
อืม ครับ
ก็ส่งมาให้ช่วยซื้อไอ้นี่แหละโอ่งน้ำแล้วก็
ครับ ครับ
ถ้าเหลือเศษยังไงก็ ไว้ซื้อผลหมากรากไม้อะไรเวลามาทำพิธี
ค่ะ
ครับ
อ่าเขาก็โทรมาบอกอย่างนั้นแหละและอีกคนที่อยู่
ค่ะ
ร้อยเอ็ดหรือว่าอยู่อะไรเนี่ยพ้นนามสกุลเขาว่าเขาเคยโทรมามาหานี่
อ๋อ ครับ
นามสกุลของเจ้าอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกพ่อ ไม่ต้องพูดก็ได้ครับ <chuckles>
อืม
จำไม่ค่อยได้เหมือนกันพ่อเนาะ
ใช่
ก็โทรหาแอดมินเยอะอยู่ครับ
นั่นแหละ เขาก็บอกอย่างนั้น
ก็บางคนนะพ่อ
ค่ะ
บางคนก็อาจจะไม่ได้ถูกหรือว่าอาจจะไม่ได้โชคไม่ได้ลาภ
เขาอันนี้อันนี้เขาไม่ได้ถูกเขาไม่ได้เลยพอเขาเห็นเขามันศรัทธาขึ้นมาทันที
ค่ะ
อ๋อ
เขายังไม่ได้ว่าแตะต้องเรื่องหวยเรื่องอะไรเลยเ
ครับ
ค่ะ
ขาเห็นเนี่ยเขาเห็นงี้แหละพอเห็นปั๊บเขา
อืม
เกิดความศรัทธาปุ๊บเลย
ครับ
ว่าโอ้ว่าปู่อยากได้โอ่งน้ำเขาก็ โทรติดต่อมาเลยเขาไม่ได้ว่าได้ซื้อได้อะไรหรอกเขาบอกนั่นแหละ
อื ม ครับ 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 ก็ช่วยตามกำลังศรัทธาที่ช่วย่ไหวเนาะพ่อเนาะแต่ขนาดแอดมินก็ไม่ค่อยจะมีก็ยังอยากจะช่วยคุณพ่อในการ
เขาก็บอกใช ใช่ นั่นแหละ
ค่ะ
ซื้อผลไม้เนาะ
ทีนี้ใช่เพราะว่าเวลานี่แหละเพราะสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวผลตอบแทนเดี๋ยวก็เห็นไวๆนี่แหละ
ครับ
เนี่ยเวลาท่านท่านท่านเห็นท่านรู้นะผลตอบแทนมันจะไวมาก แล้วก็จะสำเร็จไวๆเลยอ่ะ
อืม ครับสาธุครับพ่อครับ
นะ เพราะว่าท่านเป็นโยสัมมโนเกโยสิแล้ว เมื่อออกจากพรรษาของท่านแล้ว ท่านจะอย่างไรท่านจะสั่งอย่างไรก็ได้นะพูดง่ายๆถ้าตามภาษามนุษย์นะ
ครับ
ท่านจะบอกว่าให้ ให้ออกก็ได้ไม่ให้ออกก็ได้จะทำไมก็ได้
อืม
เพราะถ้าจะพูดง่ายเขาเรียกว่าอัสกาโรเตยวสะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่ายังไงพลังบุญพลังบารมีพลังอะไรของท่านที่ว่าท่านสะสมสร้างเอาไว้นะมันเยอะใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ใช่เวลาเยอะแล้วเวลาท่านจะ เมื่อเมื่อพูดคำไหนออกมาเมื่อปล่อยอันไหนออกมามันจะสำเร็จดังที่วาจาของท่านที่ท่านพูดพูดออกมาน่ะนะ
ครับพ่อ
เนี่ย นาคจะเป็นอย่างนี้พวกเขามีฤทธิ์มีเดชมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เพราะสิ่งนี้ไม่ใช่เวลาพูดมาปั๊บไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะในกายทิพย์กายยานเกี่ยวกับนาคทุกเหล่าทุกอ่ะเขาจะรู้เหมือนกันหมด
อื มครับ อ๋อครับพ่อ
สิ่งเหล่านี้เพราะมันเป็น
ครับ
นาคเขาเรียกว่าญาณกายญาณกายทิพย์ของเขาเหมือนกันหมด
เขา เหมือนแบบเชื่อมโยงกันอยู่เนาะพ่อเนาะ
ใช่เขาเชื่อมโยงกันหมด
อืม
เกี่ยวกับนาคสายนาคเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้
ครับ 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 อืมทีนี้ขออนุญาตถามส่วนตัวหนะครับพ่อ เลขธูปนั้นที่ เอฟ ซี มาจุดไว้ส่วนตัวคุณพ่อเห็นเป็นตัวไหน ผมเห็นเป็นเก้าหนึ่งเก้าห้า
อ๋ออันนี้ก็เห็นเลขหนึ่งเลขห้า
<laughs> ผมเห็น
ค่ะ
เห็นสองตัว
เหมือนจะเห็นเป็นเลขเก้าเลย
อ๋อตัวตัวกลางนี่พ่อเห็น
นะครับ
น่ะ
อ่า
ไม่ชัด
จ้า น่ะเห็นเลขหนึ่งแล้วก็เลขห้าเนี่ยชัดแล้ว
มันแปลกๆเนาะตัวกลางที่
ครับ
ใช่
ศูนย์กับว่าศูนย์
ไม่จะศูนย์ก็ไม่ศูนย์จะเก้าก็ไม่เก้า
จ้า จ้า
นะครับอืมเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแล้ว
ค่ะ
แต่แค่จะรู้แค่แต่รู้ว่าเขาจุดธูปกำลังแต่กำลังจะจุดแค่นั้นแหละปู่ท่านก็ พุทพูดออกมาเลย
ครับ
ในธูปดอกนี้มีเลขห้าตัวหนึ่งนะท่านบอกพูดอย่างนี้เลย
ครับ
อืมค่ะ
อืมเราก็ไม่เราก็กึ่งกึ่ง เหมือนว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรเนี่ยก็เอ้ามันจะมีจริงไหมนะคือจะคอยดูแล้วปู่ว่าอย่างนี้เขาก็นั่งอยู่ตรงนี้เนาะแต่ปู่บอกถ้าจุดนะมีเลขห้าอยู่หนึ่งตัวนะก็พูดแค่นี้
<laughs> ครับ ครับพ่อ
พอจุดมาก็เอ้ามัน
อืม
พอวันนั้นจริงๆครับมันก็มีจริงๆเราก็เลยว่าอ๋อ
โอ้ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้แหละเนาะเขาเรียกว่าญาณกายญาณเราไม่รู้แต่ท่านรู้เราก็ว่านี่แหละ
ครับ ครับ
ท่านพูดก่อนก่อนที่เขาจะจุดอย่างนี้อ้าว
ค่ะ
อืมครับ
ทำไมท่านรู้แล้ว แต่ท่านก็บอกแค่ตัวเดียวว่ามีห้าอยู่หนึ่งตัวนะวะ
ครับ
กลับกลายเป็นว่าห้าหนึ่งตัวจริงเองมันมีทั้งหนึ่งมีทั้งห้าเดี๋ยวห้าหนึ่งตัว
อืม ครับพ่อ
มีทั้งหนึ่งมีทั้งเลขห้า
อืมใช่ค่ะห้าหนึ่งตัวเนาะค่ะ
ห้าหนึ่งตัว
ใช่น้องกาแฟก็ได้พูดกันท่านพูดว่านะมีห้าหนึ่งตัว
อืม ค่ะ
ครับ
ทีนี้มันก็เลยมีทั้งหนึ่งทั้งห้าด้วยว่ะเอ๊ะมันก็แปลกๆนะ
ครับ อืมตรง
เวลาท่านพูดนะเอ๊ะ
ตรงกันกับที่คุณพ่อฝันกับแอดมินได้ยินอีการ้องวันนั้นด้วย
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็มารอลุ้นเลขธูปที่คุณพ่อจะเอาไป
ใช่
ครับ
สวดมนต์ก่อนเนาะ
นี่แหละ
ครับ
ค่ะเนาะ
ถ้าเจ็ดวัน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับท่านผู้ชมเนาะแอดมินเจอมากับตัวนะครับท่านผู้ชม
โอ้ ตรงนี้แหละมีจริงๆจริงๆเลย
อีกาอีกาที่ไหนร้องเอาวะเอาวะ
ใช่
เอาวะเอาวะก็เลยตะโกนตอบเนาะด้วยความที่ว่าแอดมินอยากรู้เอาว่านะเอาตัวไหนวะอีกสักพักบินมาเกาะบนหัวห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งห้าประมาณนี้เก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้านี่แหละเสียงหนึ่งนี่อาจจะได้ยินไม่ค่อยชัดนะครับก็เป็นความเชื่อเนาะแต่
ใช่
น้อยคนมากที่จะได้ยิน
ใช่
วันนั้นมีแค่มาแค่สามคนเนาะมีแอดมินมีเจ๊น้องแล้วก็แม่ของเจ๊น้องแค่นั้น
มันแปลกๆตรงนี้
ครับ แปลก ไปคุณพ่อครับขออนุญาตพา เอฟ ซี ไปดูอัน เลขธูปหน่อย
ใช่ นี่แหละ
ครับเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เขาคอมเมนต์ หนึ่งห้าค่อนข้างที่จะชัดเนาะแต่ว่าตัวกลางนั่น อืม อันนี้เป็นที่ เอฟ ซี มาเมื่อเช้าจุดไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าคุณของความฝันของคุณพ่อก็มีต่างหากนะครับและที่ว่าตรงกันก็คือว่าหนึ่งห้านี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็เตะเข้าโกตัวเองเนาะเป็นเลขเก้านะครับตัวกลางเนี่ย หนึ่ง
มันสิเป็นศูนย์ก็บ่เป็น
อืมจะศูนย์ก็ไม่เป็น
ลางเทื่อก็คล้ายๆเลขสามแล้วก็มีปิดทางหน้า
หรือว่าปู่จะให้แค่สองตัวหนึ่งห้าตัวเดียว
จ้ะ
ว่าแต่ว่าหนึ่งห้างวดก่อนนี่ดังมากเลย
เพิ่นอาจที่ว่าตัวกลางนี่บ่แม่นเพิ่นก็เลยลบออกให้หรือเปล่านะคะ
ใช่
อืมอืม
มันก็แปลกนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
อืม
มันแปลก
เบิ่งนะคะท่านผู้ชม
คือ คือเป็นปริศนาเอาไว้ตัวกลางไม่ให้เห็นไม่ให้รู้ว่าเป็นเลขอะไร
อืม อืมเหมือนปู่ตั้งใจจะปิดไว้เนาะ
จะ
ศูนย์กับศูนย์แปลกๆ
ให้เห็นเป็นตัวหน้ากับตัวหลัง
ครับเห็นเป็นแต่หนึ่งกับห้าเนาะพ่อเนาะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา มิ
ค่ะปู่ก็ได้อ่างน้ำแล้วนะคะท่านผู้ชมก็ จะตักน้ำเต็มไว้ตลอดนะคะท่านผู้ชมนะคะก็ขอขอบคุณ ก็ขอสาธุบุญกับผู้ที่อนุโมทนาบุญมากับ คุณพ่อนะคะได้อ่างน้ำให้ปู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราจะไปดูแนวทางตัวเลขกันเลยนะคะ
นะครับผมเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมนี่เป็นแนวทางตัวเลขนะคะ แล้วก็บังเอิญ เลขธูปที่ มีท่านผู้ชมเดินทางมาจุดขอ เองนะคะจุดได้หนึ่งห้านะคะตัวกลางไม่ชัดตรงกันกับความฝันของคุณพ่อเลยนะคะทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะก็ขอทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ